มันก็เป็นการเบียดเบียนอยู่นะ และอีพวกเด็กกระโปโลทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องแอดมาขอขึ้นไมค์นะกูรำคาญกูไม่คุยกับพวกมึงหรอก พวกเด็กฟันน้ำนมไอ้แก๊งฟันน้ำนมเนี่ยไม่ต้องขอไมค์มากูคุยกับมึงไม่รู้เรื่อง ไปโตกว่านี้ก่อนเข้ามาคุยกับกูอีกห้าปีเข้ามาคุย น้ำพริกหน้าโปรไฟล์จะช่วยกันอุดหนุนด้วยจ้าสนับสนุนแรงด่ากูจ้า นี่อีเอวางไม่ต้องส่งมาให้กูเดี๋ยวกูบล็อกมึงเลยนะ ส่งขอขึ้นมาอยู่ได้กูไม่ให้มึงขึ้น ไปคุยกับหมาที่บ้านให้รู้เรื่องก่อนแล้วค่อยมาคุยกับกู เราหายใจปกติแบบไหนก็หายใจแบบนั้นอะไรวะ จะสอนคนให้ใจเย็นแต่จานใจร้อนมากค่ะไม่ต้องสาระแนจ้านี่รอบที่สองนะที่กูด่ามึงสาระแนเนี่ยนะ ไม่ต้องสาระแนจ้า ฟังไม่ได้ จิกหัวกระบาลตัวเองลาก กูแสดงตัวอย่างไม่ได้เพราะกูไม่มีผม จิกกระบาลตัวเองนะจ๊ะมึงมีผมใช่ไหมจิกแล้วลากตัวเองออกจาก TikTok กูออกไปจ้า ง่าย ไม่ต้องสาระแนมาฟังจ้า ทำไมอารมณ์ฉุนเฉียวจังเลยคะเรื่องของกูจะไม่ใช่เรื่องของมึงจ้าอิสุนาลี ฮวงจุ้ยคืออะไรครับฮวงจุ้ยคือเรื่องศาสตร์อะไรต่างๆนานาของเขาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนะ ไม่ใช่หลักสัจจะความจริง อาจารย์ขอสอบถามหน่อยค่ะลูกที่ทะเลาะกันแล้วให้พ่อแม่กราบเพื่อที่จะหยุดทะเลาะกันที่บาปไหมบาปสิ เราเรื่องในหนังสือไปอ่านเองจะไม่ต้องให้กูเล่าถ้ากูเล่ากูก็ขายไม่ได้สิ ไปอ่านเองนู่น ขอสอบถามเลยค่ะลูกอันนี้ตอบไปแล้วหมดขึ้นโต๊ะกินข้าวทุกวันปัดทิ้งเป่าแล้วก็มาทุกวันทำไงดีคะมึงก็อย่าเอาอาหารไปวางบนโต๊ะสิมึงไปวางแช่ไว้ทำไมล่ะถ้าวางถ้าไม่มีกับข้าวมดก็ไม่ขึ้นมึงไม่มีกับข้าวมดมันก็ไม่ขึ้นกับข้าวโต๊ะกับข้าว มันไม่ทันขึ้นหรอกมึงวางไว้แล้วมึงกินกันมดยังไม่ทันมาหรอก โอ้ตัวนี้มันติดอยู่แล้วเวลานี้เวลาเลิกงาน อ๋อไปห้างไงแฟชั่นไง ช่วงบ่ายในตัวติดเลยแฟชั่น หนังสือเริ่มซื้อได้ตอนเจ็ดโมงตอนนี้น้ำพริกสามารถซื้อได้เลย ไม่ใช่ค่ะหมายถึงมันมีพระสูตรไหมไม่เข้าใจเรื่องอะไรถามเรื่องอะไรถามใหม่ต่อเนื่อง คำถามมันเยอะจะมาตอบสั้นๆแบบนี้ ไม่รู้อะไรเมื่อกี้นี้เรื่องอะไรจำไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ค่ะหมายถึงมันมีพระสูตรไหมไม่มีจ้า มีแต่คำด่าจ้า ภาคปฏิบัติเออยังไม่มีเวลาไลฟ์เลยภาคปฏิบัติ เทคนิคทุ่งส่งใช่ไหมสิบเก้ากุมภา ใช่ ทำยังไงมือที่สามถึงจะเลิกยุ่งกับผัวหมูทำวิธีง่ายที่สุดคือเลิกกับผัวมึงจ้า เลิกกับผัวมึงทุกอ้าว วิธีการง่ายเลิกกับสามีจนก็เลิกกับผัวเลยจ้ะจบ เอาแมวไปปล่อยบาปไหมครับผิดอยู่นะ ไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์ได้ไหมครับได้หมดแหละใครก็เป็นลูกศิษย์กูได้เท่านั้นแหละ คนผิดคำพูดรับปากแล้วไม่ทำไปต่อหรือหยุดดีรับปากอะไรอ่ะเช่นรับปากว่าเขาจะพามึงไปกินหมูกระทะแต่เขาไม่พาไปมึงก็เลยจะเลิกกับเขา อย่างนี้เหรอ รับปากว่าเขาจะซื้อน้ำหอมให้มึงขวดมึงแต่ไม่ยอมซื้อมึงก็เลยจะเลิกกับเขาแต่เขาทำดีทุกอย่าง ผิดนิดผิดหน่อยไม่ได้เลยจะเป็นจะตายขึ้นมา คำถามคือผิดอะไรอ่ะ ถ้าแค่ไม่ทำตามแล้วมึงเลิกกับเขาไม่ทำอะไรเช่นเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะเลิกเหล้าแต่เลิกไม่ได้ มึงจะทิ้งเขาในยามยากลำบากแบบนี้เลยเหรอทำไมมึงไม่ขวนขวายในการพยายามจะทำให้เขาเลิกคำถามเขากินเหล้าเนี่ยแล้วเขาสร้างเหตุปัจจัยในการเบียดเบียนเดือดร้อนมึงไหมหรือเขาแค่กินของเขาไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้เดือดร้อนแก่ใคร มึงจะเลิกกับเขาง่ายๆเพราะเหตุปัจจัยอะไรล่ะถามคำถามตัวเองก่อน ติดหนี้เขาแล้วจ่ายตังค์ไหมจ่ายจ้า จ่ายจ้า ไปดูด้วยจ้า เออ ก่อนจะตั้งคำถามมากูว่ากูจ่ายหนี้ไหมไปดูด้วยจ้าสารแหน่ไม่สุ่มสี่สุ่มห้าตาม้าตาเรือกูจ่ายหนี้หมดแล้วจ้า ทุกบาททุกสตางค์ด้วยจ้า หน้าแหกไหมจ้าอย่าจะด่ากูเรื่องว่ากูไม่ใช้หนี้เลยล้มละลายไปตามที่กูใช้หมดแล้วจ้า ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวจ้าจ่ายหมดทุกบาททุกสตางค์จ้า ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวจะฟังกูกูใช้หนี้หมดไม่เหลือแม้แต่บาทเดียว ฟังปากกูนะจ๊ะเมื่อวันก่อนกูพ้นจากคดีล้มละลายแล้วจ้าฟังปากกูนะจ๊ะกูพ้นจากคดีล้มละลายแล้วจ้าศาลสั่งกูพ้นจากคดีล้มละลายแล้วจ้า ด้วยการที่กูจ่ายเงินหมดทุกบาททุกสตางค์ไม่เป็นหนี้เลยแม้แต่บาทเดียวจ้า กรีดสิ กรีดออกมานะ จะตายใช่ไหมล่ะ เห็นกูพ้นจากหนี้สินได้ก็เลยจะตายเลยใช่ไหม รู้สึกร้อนรนขึ้นมาเลยรู้สึกว่าหาเรื่องมาด่ากูไม่ได้อีกแล้วหาเรื่องมาทำลายทำร้ายกูไม่ได้อีกแล้ว เพราะกูหมดหนี้แล้ว กูพ้นจากคดีล้มละลายแล้ว มันร้อนเลยใช่ไหม มันรู้สึกจะเป็นจะตายเลยใช่ไหมมันรู้สึกเจ็บใจ ที่กะจะเอาเรื่องนี้มาทำลายกูแต่ทำไม่ได้ มันรู้สึกจะตายขึ้นมาเลยใช่ไหม มันรู้สึกเจ็บปวดทรมานที่เห็นคนที่กูเกลียดมันมีความสุขที่เห็นกูที่คนที่กูเกลียดมันมีมันประสบความสำเร็จที่เห็นคนเห็นคนที่เกลียดเนี่ยมันได้ดีที่เห็นคนที่เกลียดเนี่ยมันเจริญเอาเจริญเอาที่เห็นคนที่เกลียดเนี่ยมันพ้นจากวิบากหลายๆตัวมากขึ้นทุกวันทุกวันมันทนไม่ได้มันจะตาย ตายซะ ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด ตายซะ ตายซะ